เรามาดูดวงรายวันนะคะของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ประจำวันที่ 5 พฤษภาคม 2566 นะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์วันนี้นะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์วันนี้ คุณจะได้รับข่าวดีนะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะ จะมีคนมาหา มีคนซื้อของมาฝาก ได้ทานของอร่อยนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณมีโอกาสจะมีโชคมีลาภจะได้รับเงินด้วยนะคะ วันนี้จะมีคนเอาเงินมาให้นะคะ ระวังในเรื่องของสุขภาพนะคะ ช่วงนี้นะคะ พักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอนอนไม่ค่อยหลับนะคะ มีเรื่องคิดมากคิดเยอะ มีเรื่องไม่สบายใจนะคะ แต่คุณจะมีสิ่งดีๆ ระวังในเรื่องของสุขภาพ มีโอกาสได้ไปพบหมอนะคะ สื่อนำโชคของ สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้นะคะ สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้ สีเขียว สีแดงนะคะ แล้วก็สีฟ้าให้โชคนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือ เลขที่บ้านแล้วก็เด็กให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้ 211 นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ